สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 5 เดือน 5 ปี 2025 ใครมาช้ามาไม่ทัน สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปในการแจก wallet ค่ะ จะเป็นการแจกแบบให้ใส่โค้ดอั่งเปา ซึ่งโค้ดอั่งเปาอ่ะในบางวันก็จะเป็นการถาม ในบางวันก็จะขึ้นโค้ดให้ ในบางวันก็จะเป็นการบอกโค้ดเฉยๆ เอาใจช่วยนะคะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยได้ ถ้าเป็นการแจกวันปกติธรรมดาก็อย่างที่บอกตลอดเลยค่ะ ว่าจะแจกใน rate แบบนี้แจกใน rate ที่สามารถแจกได้ทุกวันแต่ถ้าเป็นสิ้นเดือนก็จะแจกในหลักร้อย แต่ว่าจะเป็นร้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนดูคลิปนะคะ คนดูเยอะแจกเยอะคนดูน้อยแจกน้อย คนดูหลักร้อย200อย่างทุกวันนี้จะมาให้นั่งแจกวันละแบบ50 60ก็ไม่ไหวค่ะ ไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เข้าใจกันนิดนึง มาวันนี้ วันนี้เวลาที่สามารถรับอั่งเปาฟรีได้ก็คือ 22:08 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 5 ในวันนี้คือคำว่า ท้องฟ้า สาเหตุที่ ให้เวลานานหน่อยก็เพราะว่า บางคนระบบแจ้งเตือนช้าอย่างนี้ก็ให้โอกาสเพื่อนนิดนึงนะคะ แบ่งๆกันของมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าถือว่าเป็นการร่วมสนุกกัน ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่นุชเอามาให้นะคะ อันนี้ก็ อย่าซีเรียสเลยนะ แต่ถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านั้นก็ลองไปดูหน้าโปรไฟล์ค่ะ มันจะมีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เราชอบแบบไหนเราเลือกแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ